สวัสดีครับ ผมเนม จากช่องเนมวอสเดย์นะครับ วันนี้จะมาทำ costume นะ มาเริ่มกันที่ภารกิจแรกเลยนะครับ ภารกิจแรกเนี่ย เขาให้เราไปรวบรวม ตัว Magical Snow นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ผมได้มา 9 อันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว skip ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ได้มา 9 อันแล้วนะครับ Magical Snow Flower นะ เขาให้รวบรวม 110 อันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไป เก็บ เพิ่มอีก 1 อันนะครับ เพื่อจะเสร็จภารกิจนี้กันนะครับ เราก็เจอแล้วนะครับ ตัวที่ drop ของกิจกรรมนะครับ Snow Boy นะครับ ก็ จริงๆตัวนี้ steal ได้เลยนะครับ มันจะ drop เพิ่มอีก 1 ชิ้นนะ ก็ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปส่ง quest กันนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้จบกิจกรรมจบ quest แรกนะ อันนี้ก็ เขาจะถามนะครับว่ายา snow เนี่ย ฟื้นฟูอันนี้นะครับ ระยะเวลาเนี่ยนะครับ จากยาตัวไหนนะครับ ก็ เป็นยากิจกรรมนะครับ เป็นคุกกี้นะ คุกกี้อันแรกนะครับ คุกกี้ snow นะ เพิ่ม นะครับ ฮิตนะครับ 30 นะ ก็ตอบไปเรียบร้อยนะครับ ใครไม่รู้ก็นะครับ กด cancel ก่อน แล้วก็ออกมาดูได้นะ อันนี้เข้าสู่ quest ที่2นะครับ quest ที่2เป็นตัวที่ถูกแช่แข็งอยู่นะครับ เขาก็ให้เราไปตามหาเหมือนเดิมนะครับ Magical นะครับ Flower Stone Snow เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ย ตรงเนี้ยมีคนตั้งร้านหลอกไว้นะครับ นี่นะฮะ Snow Flower อันนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะลองดึงมาให้ดูนะ แล้วก็ส่งนะครับ จะบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ มันส่งไม่ได้นะฮะ อันนี้เราก็ข้ามมาตอนที่เก็บ ชิ้นสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดินทางกลับไปส่ง quest กันนะฮะ ก็เป็น quest ที่2นะ ที่ผมทำนะครับ ก็มันจะมีคำถามเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ตอบคำถามไปเหมือนเดิมนะว่า คุกกี้ชิ้นไหนนะครับ ให้ความสามารถอะไรนะครับ ให้ buff อะไรเรานะ ตอบเสร็จก็ ถือว่า ได้รับ buff นั้นมานะได้รับแต่ก็ได้รับของรางวัลมานะครับ นี่นะครับ ถือว่าผ่าน quest แล้วนะ นี่นะครับ เสร็จไป2 quest แล้วนะครับ ยังเหลืออีก2 quest นะครับ เหลืออีก2 quest นะครับ ก็ เราจะได้ costume นะครับ ของกิจกรรม Snow Festival นะ ก็มาดูนะครับ costume หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะ นี่นะครับ costume นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังทำภารกิจไม่เสร็จนะ ก็ ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อน เข้าสู่ quest ที่3กันนะครับ quest นี้นะ จะให้เราเรียบเรียงคำศัพท์นะครับ โดยการที่ไป drop ของจากกล่องของขวัญนะ มันจะ drop การ์ดคำศัพท์มานะครับ ซึ่งผม drop มาเยอะแล้วนะครับ ก็จะมีชุดคำศัพท์นะ เขาให้เรียงคำว่าไว้นะครับ ซึ่งผมมีชุดคำศัพท์นี้แล้วนะ ก็จะกดผ่าน quest นี้ไปเลยนะครับ ก็จะเสร็จ quest ที่3นะ มาถึง quest สุดท้ายนะครับ เป็น quest ที่เขาให้เราไป drop cotton นะ เพื่อมาทำกล่องสุ่มนะ จริงๆมาทำถุงเท้านะครับ ก็มา drop จาก lunatic นะครับ ซึ่งง่ายที่สุดนะ 10 อันนะครับ ก็ ไป drop กันเลยนะฮะ warm cotton นะครับ drop จาก lunatic นะ อันนี้ steal ไม่ได้นะครับ ให้เลือกตัวที่เราตีง่ายที่สุดนะ ตรงส่วนนี้นะครับ เนมใช้เวลาตีไม่นานนะครับ ก็ ด้วยความที่กระต่ายมันมีเยอะนะครับ ก็ drop กันง่ายๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาส่ง quest นะ ถือว่าเป็นการจบ quest ที่4นะครับ แล้วก็ กลับไปคุยกับตัว quest สุดท้ายนะครับ อาจจะขึ้นใน map นะครับ มันจุดเหลืองๆนะ นี่นะครับ เดินกลับไปนะครับ เพื่อรับหมวกเลยนะ หมวก quest กิจกรรมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้หมวกมาแล้วนะ นี่นะครับ เป็น costume เท่ๆนะ ของ Snow Festival 2023 นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ขอ กดไลค์ กดแชร์ คลิปให้เนมด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้เนมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ